สวัสดีค่ะ jk มาแนะนำรถยนต์ราคาเบาๆให้ทุกท่านได้ชมกันนะคะ คันนี้ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ราคาเบาๆเจ้าของขายเองนะคะ ท่านใดที่กำลังมองหารถราคาเบาๆนะคะ ไปกันแดดกันฝนกันนะคะ คันนี้มาแล้วค่ะทุกท่าน ราคามิตรภาพมากๆ Honda Accord ตาเพชร รุ่นท้ายสั้น รถยนต์ปี เก้าสิบสอง เจ้าของขายเองนะคะ ก็เน้นย้ำกันหน่อยเนาะว่าเจ้าของขายเองค่ะ เชื้อเพลิงเป็นน้ำมันล้วนนะคะ ไม่เคยติดแก๊สด้วยค่ะทุกท่านดูแลเครื่องยนต์เอง แบบถึงๆนะคะ ก็เจ้าของดูแลเป็นอย่างดีเลยค่ะ เครื่องยนต์ เอฟ ยี่สิบ เอ แน่นๆ สภาพสมบูรณ์ดีมากนะคะ แห้งสนิทค่ะ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลวิ่งทางไกลออกต่างจังหวัดทางใกล้ทางไกลก็ไปกันได้นะคะ เป็นรถยนต์เกียร์ออโต้ค่ะทุกท่านไม่เคยมีปัญหาเรื่องความร้อนนะคะ ระบบแอร์ตรวจเช็คตลอดค่ะ แอร์เย็นฉ่ำนะคะ เย็นสบายค่ะทุกท่าน จัดทรงมาสวยๆนะคะ มาพร้อมกับล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด ดอกยางเหลือๆ ของเหลวเปลี่ยนถ่ายมาให้เรียบร้อยค่ะ ซื้อไปใช้งานกันได้เลยนะคะ ไม่ต้องซ่อมอะไรแล้วนะคะ ราคามิตรภาพด้วย พร้อมกับผู้ขายนะคะ รับประกันการโอนค่ะ ภาษี หกเจ็ด นะคะ ท่านใดสนใจรถยนต์คันนี้นะคะ ท่านสามารถติดต่อเข้าไปดูตัวจริงไปทดลองขับกันได้ที่ซอยรามคำแหง หนึ่งร้อยสี่สิบสาม นะคะ เบอร์ติดต่อผู้ขายนะคะ แอดมินใส่ไว้ให้ใต้คลิปนี้เลยค่ะ พร้อมกับรายละเอียดต่างๆของรถด้วย ถูกใจยังไงติดต่อกันได้โดยตรงเดินทางไปดูตัวจริงไปทดลองขับด้วยตนเองก่อนตัดสินใจ เพื่อประโยชน์ของท่านเองนะคะสำหรับวันนี้แอดมินต้องลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคะทุกท่าน สวัสดีค่ะ